มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับสุดยอดของสว่านไร้สายพี่ตัวนี้ยี่ห้อริโยกินะพี่นะ ราคาก็ไม่แพงพี่128 โวลต์ของแท้ครับผม ทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่ 1,240 บาท ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนเงินเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผมเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่ริโยกิเป็นสว่านไร้สายที่มาแรงที่สุดนะพี่ตัวนี้ใช้ งานได้ทุกอย่างพี่เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนได้พี่ ยิงโครงหลังคาได้นะพี่ตัวนี้ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะพี่นะมาดูข้อมูลการใช้งานของริโยกิดูพี่นะ สุดยอดของสว่านไร้สายที่มาแรงพี่128 โวลต์พี่ของจริงครับผม ริโยกิพี่เป็นสว่านไร้สาย3ระบบนะพี่นะ3ระบบพี่สังเกตดูพี่รูปค้อน รูปสว่านดอกขันตะกูพี่ ตรงนี้พี่ การใช้งานก็ตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้นะพี่นะยี่ห้อของริโยกิของแท้ต้อง128 โวลต์นะพี่นะสังเกตภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะพี่นะสามารถปรับซ้ายขวาได้พี่ตัวนี้ ปรับช้าเร็วอยู่ตรงนี้นะพี่นะเจาะเหล็กเจาะไม้ได้สบายๆพี่15 สปีดด้วยกันถ้าพี่เจาะ เหล็ก ก็ปรับมาตรงนี้พี่เจาะเหล็ก ขันตะกูปรับมาตรงนี้พี่เจาะปูนปรับดอกค้อนนะพี่นะ เป็นรุ่นมอเตอร์นะพี่นะตัวนี้รุ่นมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% พี่ สินค้าที่พี่จะได้รับก็มีพี่ ดอกเจาะปูนพี่ตามท้องตลาดอยู่ที่200 บาทเราแถมให้นะพี่นะ อันนี้ตัวแถมพี่อันนี้คือมีดกรีดกระจกกรีดกระเบื้องกรีดตั้งแต่8 มิลถึง15 มิลนะพี่ตามท้องตลาด350เราแถมให้ ตัวนี้เป็นบล็อก Aiwa พี่ตามท้องตลาดอยู่ที่400 บาทแล้วก็เอามาให้นะพี่นะเบอร์ใหญ่ที่สุดก็คือเบอร์21พี่ ตรงนี้ปรับ หมุนซ้ายขวาได้พี่นะ ในกล่องก็มีครบพี่ไขควงก็ใส่กับ ตัวนี้ได้พี่ดู ในกล่องนี้ใส่ได้หมดเลยพี่ได้หมดทุกอย่างครับผม ใส่ไขควงได้พี่ตัวนี้ แบต2ก้อนนะพี่นะ128 โวลต์ อ่ะวิธีชาร์จก็ชาร์จอย่างนี้พี่ วิธีชาร์จนะพี่นะเสียบไฟเข้าไปพี่ ขึ้นสีเขียวนะพี่นะ แล้วก็เสียบเข้าตรงนี้พี่ ถ้าขึ้นสีเขียวถือว่าเต็มพี่ถ้าขึ้นสีแดงแบตยังไม่เต็มนะพี่นะ อ่ะมาดูครับ นี่ตัวนี้สามารถจับดอกได้ถึง10 จับดอกได้10 มิลด้วยกันนะพี่นะเวลาออกพี่ก็กดพี่กดมาทางขวาแล้วก็จับอย่างนี้ก็ออกพี่ถ้าจะเข้าพี่ปรับตรงนี้นะพี่นะมาทางซ้ายแล้วจับ อย่างนี้ก็เข้านะพี่นะ อันนี้ใช้งานได้ง่ายพี่ นี่คือชุด ยิงโครงหลังคานะพี่นะก็ใส่อย่างนี้พี่ ตัวนี้มาใส่นี้นะพี่นะเพื่อต่อให้ยาวแล้วก็ใส่อย่างนี้ ก็เข้านะพี่นะเป็นอย่างนี้ใส่อย่างนี้ ก็ยิงโครงหลังคาได้สบายสบายพี่ดู ครับผมอ่ะเดี๋ยวดูการใช้งานของริโยกิของแท้พี่อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการยิงโครงหลังคาดูนะพี่นะ มาดูครับบล็อก13 ดอกอ่ะผมจะยิงทีเดียวแล้วครับผม ทั้งหมด13 ดอกด้วยกันนะพี่นะ ปรับมาที่ ดอกสว่านพี่อ่ะมาดูเลยครับผม อันนี้เหล็กกล่องนะพี่นะดูเลยครับ 1ยิงโครงราคาได้สบายสบายพี่ตัวนี้ ไม่มีการตัดต่อครับ อ่ะออกครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเจาะเหล็กให้ดูนะพี่นะ อ่ะเอาออกครับผม อันนี้ดอกสว่านนะครับพี่ เจาะเหล็กให้ดูเลยครับผม อันนี้ดอกใหญ่นะพี่นะดูดอกเล็กดูพี่ ดูครับ ถ้าเป็นดอกเล็กเจาะง่ายพี่ดู อ่ะเดี๋ยวผมเจาะปูนให้ดูครับผม เจาะปูนพี่ปรับมาที่กระแทกเลยพี่ ลูกกระแทกนะพี่นะตัวนี้ อันนี้อิฐแดงนะพี่ดู อ่ะดูเลยครับผมฟังเสียงพี่ ถ้าเจาะปูนมาเสียงมันจะดังอย่างนี้ถ้าไม่ปูนมันก็จะดังอย่างนี้พี่ดู คนละอย่างครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะแทกกันดูพี่นะ สุดยอดจริงๆพี่
ในห้องบ่
นี่คือสุดยอดของสว่านไร้สายริโยกิพี่128โวลต์นะพี่นะสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยพี่ 1,240 บาทเท่านั้นพี่นะ โอเคครับสวัสดีครับ